ในช่วง
ชูวัส GDP 2.8 สูงกว่าที่ประมาณการเอาไว้ แต่สื่อไทยพาดหัวว่า GDP ประเทศไทยต่ำที่สุดในอาเซียน โอเคปะ
ใช่ใช่ ก็แหมมันไม่ได้มันเป็นความผิดบาปนะ เชียร์ทำอะไรให้มันเป็นผลดีต่อรัฐบาล แม้ว่าจะเป็นแฟกต์เนี่ยมันก็ผิดบาป เขาจะรู้สึกผิด รู้สึกไม่ได้
ซึ่งมันก็เป็นแฟกต์ว่าเราต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่เถียง แต่คุณก็ต้องเปรียบเทียบกับ ศักยภาพหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในประเทศเราด้วยมาด้วยปะ
คืองี้เดี๋ยวนะต่ำกว่าศักยภาพและต่ำกว่าอาเซียนเนี่ย ไม่ใช่เป็นประเด็นที่ใหม่ เป็นมา10
อืม
แล้ว10 ปีแล้วจะรายงานทุกไตรมาสจะรายงาน year on year เป็นมาตลอดมึงยังจะพาดหัวแบบนี้ในจังหวะนี้เพื่ออะไรทั้งที่ตัวเลขมันเกินกว่าคาดอันนี้ไม่ปกติเข้าใจไหมเกินกว่าคาดอันนี้ไม่ปกติมันเป็นผู้สื่อข่าวเราต้องรู้ว่าเราจะต้องพาดหัวในสิ่งที่มันจะพอจะเป็น
อืมใช่
turning point หรือไม่ ถ้ามันพอที่จะมีความเปลี่ยนแปลงเราจะหยิบเรื่องนี้มาพาดหัวว่าเฮ้ยปกติอะ ที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องทรัมป์เรื่องอะไรคนมันน่าจะหวั่นใจนะปรากฏว่ามันได้อันเนื่องจากเหตุผลต่างๆว่ามันมีการสต็อกส่งออกหรือรีบส่งออกอะไรว่ากันไปแต่ว่าตัวเลขที่มันเกินกว่าคาดคือคาด 2.1 ใช่ไหมบางสำนักคาด2บางสำนัก บางสำนักอะไรแต่มันออกมาเป็น 2.8 เนี่ยแปลว่ามันเกินกว่าคาดมันก็ต้องรายงานตัวนี้ก่อนเพราะมันแปลกกว่า เพราะมันเกินกว่าคาดมันไม่ได้มันผิดปกติ หรือไอ้ต่ำกว่าอาเซียนมันเป็นมา10 ปีแล้วตอนเราจัดรายการสมัยประยุทธ์เราด่าทุกปีเราด่าทุกไตรมาสต่ำกว่าต่ำกว่าต่ำกว่าเวียดนามเวียดนามจะแซงไม่รู้จะพูดกี่ทีแล้ว
คือแขกมองอย่างนี้ด้วยว่าตอนก่อนรัฐประหารน่ะ GDP เรา7%นะคะคุณผู้ชม อย่าความจำสั้น ปีที่2ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ GDP 7% การเจริญเติบโต 7% สุวัสดิ์จำได้ปะ
GDP มันขึ้น มาตลอดแหละพอ คือไงวะ เรามานั่งนึกนะว่าตอนที่ประกาศ GDP ตอนสมัยทักษิณเราจำได้เลยว่าทักษิณบอกว่าปีหน้ามีลุ้น 8% มันก็รัฐประหารเลย มันเอาสร้างการเจริญเติบโตที่ดีอ่ะ
อืม
มาทำรัฐประหาร เพราะมันรู้ว่ารัฐประหารมีต้นทุนแล้วทำยังไงให้มันถูกด่าน้อยลง มันก็เลยให้ใช้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นฐานสำหรับการทำรัฐประหารเพื่อจะเปลี่ยนแปลงคนที่ครองอำนาจ โดยที่เศรษฐกิจยังไม่เลวร้ายเกินไปนักแต่ปรากฏว่ามันโดนเข้าไป2 ครั้งเนี่ยเลวร้ายแบบถาวร
ใช
เลวร้ายอย่าง
่
จนบัดนี้ถามว่านักลงทุนเนี่ยรู้ว่าโอเคประเทศไทยมีเสถียรภาพระดับหนึ่งว่ามันรัฐประหารมันคงไม่ฆ่ากันทั้งเมืองมันก็ไม่มายุ่งกับธุรกิจหรอกมันก็ยังพอไปได้แต่ ความรุ่งเรืองอ่ะมันไม่ถึงขนาดเฟื่องฟู ประเทศไทยมันก็ได้เท่านี้ นี่เป็นทัศนะทั่วไปสำหรับนักลงทุน เราเองเราลงทุนในประเทศเราก็รู้ว่านี่เป็นทัศนะทั่วไปว่าอ๋อบ้านเมืองเป็นแบบนี้มันไม่นิ่งหรอก เดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน
แล้ว ตอนที่คุณรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์GDP 7 ใช่ไหมคะคุณผู้ชมพอมีรัฐประหารน่ะเศรษฐกิจมันก็ถดถอยมาตามลำดับ มันถดถอยเพราะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบค้าสมาคมกับประเทศที่ปกครองด้วยระบอบที่มาจากการรัฐประหาร แล้วก็มาถูกซ้ำเติมด้วยสงครามการค้าจำได้ไหมสงครามการค้าจีนอเมริกา แล้วหลังจากนั้นก็มาถูกซ้ำเติมด้วย โควิด และการรับมือกับโควิดที่กว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วอะกว่าจะกลับมาสู่แทร็กที่มันควรจะเป็น และสิ่งที่เราตกขบวนไปเลยนะคะก็คือ Thailand 2020 ซึ่งมันจะเป็นการปรับโครงสร้างของประเทศครั้งใหญ่ แล้วมันจะเป็นใช้ภาษาสมัยใหม่นิดนึงเนาะที่เขาเรียกว่าเป็น Game Changer แล้วก็โครงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ซึ่งจะให้ผลเนี่ยในหลายมิติมากนั่นก็คือการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุด แล้วผลพวงที่ตามมาก็คือการที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้เราพุ่งทะยานไปต่อได้ไม่สูญเสียความสามารถในการแข่งขันและจะทำให้เราหลุดออกจากประเทศกับดักรายได้ปานกลาง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดแต่เมื่อมีการรัฐประหารมา10ปีเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วอย่าลืมนะคะคำพูดที่คลาสสิกมากๆของคุณชัชชาติก็คือสิ่งที่แพงที่สุดและสิ่งที่เป็นต้นทุนที่มีค่าที่สุดก็คือเวลา แล้ววันนี้แขกก็พูดได้เลยว่าเวลา10ปีอะ เวลา10ปีที่เราสูญเสียไปค่ะเป็นสิ่งที่วันนี้นั่งร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด คุณก็เอา10ปีที่สูญหายไปกลับคืนมาไม่ได้ มีแต่จะต้องทำใจ move on และเริ่มต้นชีวิตใหม่ บนซากปรักหักพังนั้น และถามว่า รัฐบาลเพื่อไทย ที่อยู่ในอำนาจมา2ปีนี้ทำงานบนอะไร 1. ทำงานบนซากปรักหักพังที่ประเทศถูกแช่แข็งเอาไว้ 2. ทำงานบนการถูกตีตรา ว่าตระบัดสัตย์เป็นคนทรยศ การตีตราอันนี้นอกจากจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแล้วมีจุดมุ่งหมายให้ รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนั้นสูญเสียความชอบธรรม ในการจะผลักดันนโยบายหรือโครงการที่มันสำคัญ และแปลกใหม่ แขกอะไม่ได้เสียใจที่เราถูกตราหน้าว่าตบัดสัตว์หรืออะไรนะเพราะเราไม่ได้เป็นแฟน หนังจีนกำลังภายในอะเราไม่ได้แคร์เรื่องตบัดสัตว์อะชูวัฒน์ แต่สิ่งที่แขกเสียใจคือแขกเสียใจว่าจะเล่นการเมืองบนเดิมพันของชีวิตประชาชนและประเทศชาติแบบนี้ การที่คุณตราหน้าพรรคเพื่อไทยว่าตบัดสัตว์ มันไม่ได้ทำให้พรรคเพื่อไทยตายหรือมันไม่ได้ทำให้พรรคเพื่อไทยแบบตกนรก หรืออะไรเลยนะนึกออกปะเพราะการตบัดสัตว์ไม่ใช่อาชญากรรมการตบัดสัตว์ไม่ใช่การไปฆ่าคน การที่คุณตราหน้าพรรคเพื่อไทยว่ามันเป็นคนตบัดสัตว์เนี่ยอย่างมากก็ทำให้มันเสียคะแนนนิยมแต่ผลเสียที่สำคัญมากก็คือ ไทยขวางไทยไง